สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาแกงอ่อมพวงไข่ ป้าอ้วนคั่วพริกแกง โอ้ย ลมแฮงพี่น้อง คั่วพริกแกงแล้วป้าอ้วนสิใส่พวงไข่ที่ป้าอ้วนลวกไว้จักหน่อยนึงละ ถ้าบ่ลวกแล้วมันสิแตกพี่น้อง เฮาก็ผัดใส่กับเครื่องเฮาเลย ลมแฮงแฮงพี่น้อง โอ้ย จะได้เอากระดาษมาบังไว้ เฮาสิลวนใส่พริกแกง ใส่ลวนใส่ให้มันหอมๆ จักหน่อย พี่น้อง โอ้ย ลำบากลำบน ลมมันแฮง ลมมันแฮงพี่น้อง ป้าอ้วนเลยเอากระดาษมาบังเอา โอ้ย กล้องก็ดิ้นไปดิ้นมา โทษทีเด้อพี่น้องเอ้ย คั่วไข่อ่อนจักหน่อยก่อน แต่ว่าป้าอ้วนก็ลวกแล้วล่ะ ป้าอ้วนสิใส่น้ำบัดนี้พี่น้อง ใส่น้ำจักหน่อย เดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งกันใหม่พี่น้อง พี่น้อง หม้อเดือดแล้วป้าอ้วนสิ โอ้ย ไข่มันแตก ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง เพิ่มความหอม ป้าอ้วนสิใส่ผักละแล้วค่อยปรุงก็ได้ ใส่ผักกวางตุ้งพี่น้อง ใส่ดอกแคป้าอ้วนถ้าแกงอ่อมป้าอ้วนมักใส่ดอกแคมันหวานดีพี่น้องแซ่บ แกงอ่อมอิหยังก็ช่างป้าอ้วนมักใส่ดอกแค มันแซ่บดีมันหวานดี แล้วแต่ผู้มัก แต่ป้าอ้วนเป็นคนมักกินผักอยู่แล้วล่ะ ใส่ผักลงไปพี่น้อง ใส่ผักหลายๆแล้วมันก็ยุบพี่น้อง เติมน้ำอีกจักหน่อยพี่น้อง ป้าอ้วนมักซดน้ำ แกงอ่อมป้าอ้วนก็มักใส่น้ำหลายพี่น้อง ผู้ใดมักใส่หน่อยก็ใส่หน่อยไปเพราะว่ากันตามสูตรไผสูตรมัน ป้าอ้วนกินกับข้าวเจ้าป้าอ้วนมักซดน้ำพี่น้อง บัดนี้ป้าอ้วนสิปรุงแล้วพี่น้อง น้ำปลาร้าทัพพีหนึ่งพอ แล้วสิใส่เกลือนำอยู่ กินเค็มหลายก็บ่ค่อยดีแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ป้าอ้วนก็แฮ่งเป็นโรคไตอยู่ ใส่เกลือนิดหน่อยใส่เกลือน้อยนึง ใส่เกลือลงไป เฮ็ดกับข้าวมันก็สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง ว่าแต่เฮาแซ่บเฮาก็เอาล่ะเฮาบ่ได้ไป เฮ็ดขายเฮ็ดนี่ ผู้ใดมักรสใดก็ปรุงเอาผู้ใดมักกินเค็มกินจางอิหยังก็ว่าไป เนาะพี่น้องผู้ใดมักน้ำหลายน้ำน้อยก็ใส่เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดตามสไตล์ที่เฮามัก <coughs> กับข้าวน่ะมันบ่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้อง ว่าแต่มันแซ่บเฮา เฮ็ดไปเลย ป้าอ้วนสิซิมจักหน่อย ซิมก่อนพี่น้อง ป้าอ้วนยังว่าน้ำหน่อยอยู่เด้นี่ มักน้ำหลาย แซ่บแล้วล่ะพี่น้องแซ่บแล้ว แซ่บแล้ว อากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง อากาศเย็น อ่อมพวงไข่อ่อน แต่ว่าอ่อมป้าอ้วนบ่ค่อยมักใส่ข้าวคั่วดอกพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก ป้าอ้วนบ่ค่อยมักใส่ข้าวคั่ว สไตล์ไผสไตล์มัน มักจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้น โอ้ยลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคัก โทษขยับกล้องอีก เอากล้องมาบังไว้ปานนี้ก็ยังบ่อยู่เด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันพัดเตาให้พี่น้อง เผ็ดป้าอ้วนก็กินบ่เผ็ดหลาย ชูรสก็ถ้าใส่รสดีก็สิบ่ใส่พี่น้อง สุขภาพเฮาบ่ดีเฮาก็ต้องดูแลเนาะเฮาสิไปเฮ็ด กินแซ่บๆเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ ตอนนี้ป้าอ้วนสิใส่ผักชีลาวกับผักอีตูพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าอ้วนหน่อยเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าอ้วน คนลงก่อนพี่น้อง อุ้ยแขนเต็มหม้อพอดีเลย หอมผักอีตูผักชีลาวบัดนี้ พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ